ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ โอ้ วันนี้เข้ามาพอ อ่า อุ้ย แดด อ่า เข้ามาพอ สถานที่ทำงานก่อน อ่า นี่พักกินข้าว โอ้ย น้ำตกบนนู้นนะฮะ นี่กำลังจะขุดนะครับ เป็นฝายตรงนี้เนาะ อืม ทางในพวกก็ต้องขุดเข้าไปในนะครับ ดินขึ้นสองข้าง อันนี้เป็นวันที่สอง อ่า อันนี้เป็นฝายเดิมนะ เป็นฝายเดิมอยู่ตรงนี้ นะครับ กักเก็บเอาจากน้ำตกตรงนี้ครับ น่า ตรงนี้ออกมา อ่า เพื่อจะมากักเก็บที่นี่ อืม ได้แค่ไหนก็ได้ตามนั้น อืม เพราะว่าความลึกนี่ลึกลงไปกับบาได้แล้วครับ เพราะมันมีที่ดินขว้างละ เพราะว่าดินนี่ ขว้างสุดแขนละ อ่า ได้ประมาณนี้นะครับ สุดแขนละ ที่ทิ้งดิน ได้สองข้าง ได้กว้างที่สุดได้ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็โดยเจ้าบ๊อบแคทแขนยาวที่สุดแล้วนะ <laughs> แขนยาวที่สุดละ แล้วก็ ทำเป็น อ่างอยู่สองอ่าง อ่างรองรับที่น้ำตก แต่ฝั่งปุ้นต้องเข้าไปปรับแหมกำหนึ่ง ปรับภูมิทัศน์แหมกำหนึ่งครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็นอ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำไว้ใจของหมู่บ้านนะครับ ของหมู่บ้านพระธาตุดอยสุเทพนี่แหละ โอ้ เดี๋ยวขึ้นดูก่อนเนาะ อ่า นี่ครับ ทำแล้วก็กว้างนะเนี่ย ตรงนี้นะ กว้างใช่ย่อย อ่า นี่ครับ นู่น ดินนี่ก็แข็งนะ แต่ตังลุ่มเป็นหินก็มี ครับ ก็สามารถที่จะจกลงเลิกเกินไป มา ตามสภาพพื้นที่นะครับ ดีน้ำมันไหลลงมาเรื่อยๆ น้ำฝนเนี่ย ถ้ามันมาตรงนี้ก็ได้กักเก็บน้ำ ถ้าเอาลึกเกินไปก็จะอันตราย อ่า กลัวจะมีละอ่อนลงมาเล่นกัน ลงใกล้โรงเรียนนะตรงนี้ อืม อันตรายหน่อย แต่สถานที่นี่งาม มีต้นไม้ใหญ่อยู่หน้านี่ โอ้ เป็นลานกาแฟนี่เหมาะแต่แต่แหละ <laughs> ร้านกาแฟนี่เหมาะเลย นะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆนะฮะอันนี้ อันนี้ นี่อย่าเป็นไม้ลุงนะ ต้นใหญ่เนี่ยใช่ไม้ลุงอ๋อใบไม้ลุง อ่าเพราะว่ามีมีรากลงมาเนาะ คล้ายๆต้นไทรอ่ะ อ่าคล้ายๆต้นไทรก็คือไม้ลุง อ่า แต่ก่อนที่นี่เป็นฝายฝายเก่าฝายเดิม แล้วก็ทาง อุทยานก็มาปรับพื้นที่ตัวนี้ให้เป็น สวยงามเป็นสวนหย่อมต่างๆเอาไปมาก็เป็นโค <laughs> มันมันมีใครดูแลนะครับ มีที่ตอกน้ำบาดาลอยู่สามจุด ที่เอาขึ้นไปใช้ที่ตำหนักภูพิง อ่าตอนนี้ก็คงบาใจแล้วครับ มามามีที่ต่อไฟละปิดไปละ ตอนนี้เขาก็เอา กลับเอาตรงนี้มาให้มันเป็นประโยชน์ต่อ เพื่อให้มันเป็นประโยชน์ต่อก็เลยต้องมาทำ อย่างนี้ครับ อ่า นะ โอเคครับ เจ้าบ๊อบแคทคันนี้ เดี๋ยวลุยงานต่อครับ ครับ ฝากกับทุกท่านตัววันนี้นะครับเอาบุญมาฝากร่วมกันครับ ของมูลนิธิพระธาตุดอยสุเทพครับที่นี่ ครับสวัสดีครับ